เพราะงั้นก็ให้เป็นสมการที่สอง จากนั้นก็จะเป็นไปตามที่ผมบอกครับ คุณจะมีสองตัวแปร แล้วก็มีสองสมการ เพราะงั้นคุณมีระบบสมการ คุณก็ต้องแก้สมการร่วมกันนะครับ เราก็กลับมาทำตัวอย่าง สามจุดสิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไว้ในวิดีโอที่ผ่านมาว่าสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนวิธีครับ ก็คือดูภาพกอไก่นะ เราจะเปลี่ยนวิธีก็คือเดี๋ยวเราจะหาความเร่งโดยการพิจารณามวล เอ็ม สอง แล้วก็มวล เอ็ม หนึ่ง แยกออกจากกันเลยครับ นะ แต่ว่าคุณก็ต้องรู้ไว้ก่อนล่วงหน้านะว่าจากรูปแบบของการลากแบบนี้เนี่ยทั้ง เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง มีความเร่งเท่ากันนะครับ เราจะแยก เอ็ม สอง กับ เอ็ม หนึ่ง ออกจากกันเลย แล้วดูว่าเราจะสามารถหาความเร่งแล้วแรงตึงภายในเชือกได้ยังไงนะครับ โอเค ก็ ขอเอาขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาดูกันเลย เริ่มต้นก็คือเราจะแยกมวล เอ็ม สอง ก็คือ สิบสอง กิโลกรัม กับ เอ็ม หนึ่ง เอาห่างๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ สิบสอง กิโลกรัม แล้วก็อันนี้ สิบ กิโลกรัมนะครับ ให้เห็นชัดๆ ผมใส่เชือกไปนิดนึงสั้นๆแล้วกันนะ จะได้มองเห็นเชือก โอเคครับ เราก็เริ่มจากการเขียน free body ก่อนเลย เริ่มจากการเขียน free body อันนี้เนื่องจากจริงๆแล้วเราเขียนไปหมดแล้วนะครับ เพราะงั้นผมเขียนเร็วๆนะ แรงที่กระทำต่อ สิบสอง กิโลกรัมก็มีแรงจากเชือกเส้นนี้นะครับ ก็คือแรงตึงอยู่ในแนวราบมีขนาดเท่ากับ เอฟ ที แล้วก็จะมีน้ำหนักนะครับ สิบสองจุดศูนย์ จี แล้วก็จะมีแรงตั้งฉากที่ผิวนี้ก็เป็น เอฟ เอ็น หนึ่ง ซึ่งเท่ากับ สิบสองจุดศูนย์ จี ไม่เขียนแล้วกัน จากนั้นก็เขียนแรงบนนี้นะครับ ก็จะต้องมีแรงจากเชือกเส้นนี้อยู่ในแนวราบนะครับ เป็นแรงดึงขนาดเท่ากัน นี่คือจุดสำคัญ จะเห็นว่าคุณต้องรู้ธรรมชาติของแรงแต่ละประเภท เพราะงั้นผมรวมไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ สิบจุดศูนย์ จี แล้วก็จะมีแรงตั้งฉากจากพื้นตรงนี้ ซึ่งเป็นอีกผิวหนึ่งก็เป็น เอฟ เอ็น สอง ตัวนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ สิบจุดศูนย์ จี แล้วก็มีแรงที่ศรรามกระทำนะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ นิวตัน แล้วก็อย่าลืมว่าทุกวัตถุในนี้นะครับ มีความเร่งเท่ากันนะครับ ความเร่ง A ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะ แต่เรารู้แค่ว่าสองวัตถุนี้มีความเร่งเท่ากัน เพราะว่าเกิดจากการลากแล้วเคลื่อนที่ไปด้วยกัน ความเร่งที่เท่ากันเนี่ยหมายถึงว่าต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทางนะครับ ความเร่งก็คือที่ไปทางขวาขนาดก็คือเท่ากับ A เท่ากันหมดนะนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะแสดงให้คุณดูว่าถ้าเกิดเราเริ่มเราเริ่มต้นวิเคราะห์ปัญหาข้อนี้ด้วยการแยกวัตถุทีละก้อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีแรงตึงเชือกปรากฏเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพอคุณใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันกับวัตถุก้อนนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อใช้กับแนวราบนะมันก็จะมีตัวที่คุณไม่รู้ค่าก็คือ เอฟ ที กับ A ถ้าคุณใช้กับก้อนนี้ กับแนวราบนะครับสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็จะแสดงให้คุณเห็นว่ามีตัวที่คุณไม่รู้ค่าก็คือ เอฟ ที แล้วก็ความเร่ง A เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็คือว่าถ้าคุณแยกแต่ละวัตถุออกจากกันแบบนี้เนี่ยมันจะเมื่อแล้วแล้วคุณใช้สมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับแต่ละวัตถุจะมีตัวแปรกดขึ้นสองตัวแปรครับ นะเกิดขึ้นสองตัวแปรแต่ว่าเมื่อคุณใช้กับวัตถุที่หนึ่งใช้กับวัตถุที่สองคุณก็จะมีสองสมการสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะมีสองสมการสองตัวแปรแล้วคุณก็ต้องเอาระบบสมการที่เกิดขึ้นเอามาหาคำตอบร่วมกันตามนี้นะเพราะงั้นผมเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อน ก็ใช้สมการใช้กับแนวราบนะเพราะงั้นผมไม่ต้องไปใส่เป็นแกน x แล้วกัน ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงในแนวราบนะครับมีแรงเดียวก็คือแรงขนาด เอฟ ที ที่ชี้ทางขวามือเป็นทิศบวกนะให้ที่ทางขวามือเป็นทิศบวกเหมือนกันแล้วกัน นะครับก็จะได้ว่าแรงแรกก็คือแรงขนาด เอฟ ที ที่ชี้ทางขวามือเป็นทิศบวกเท่ากับมวลก็คือสิบสองกิโลกรัมคูณกับความเร่ง A เห็นไหมครับคุณจะเห็นได้ว่าเนี่ยเรามีสองตัวแปรเราเขียนสมการขึ้นมาหาคำตอบไม่ได้ครับ นะให้เป็นสมการที่หนึ่งจากนั้นก็มาดูตรงนี้ นะครับสำหรับ มวลสิบกิโลกรัมใช้สมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ กับการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับก็จะมีเขียนไว้ด้วยแล้วกัน สำหรับแรงรวมในแนวราบก็จะมีแรงห้าสิบนิวตันทิศชี้ทางทิศบวกแล้วก็แรงขนาด เอฟ ที ที่ชี้ทางซ้ายมือติดลบนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เขียนเป็นแบบนี้แล้วกันแรงแรก ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับทิศชี้ทางขวามือเป็นทิศบวกซิกมาคือการบวกกันแรงที่สองแรงขนาด เอฟ ที นะครับทิศชี้ทางซ้ายมือติดลบเท่ากับมวลก็คือ สิบจุดศูนย์ อย่าลืมนะอันนี้เราใช้กับ สิบจุดศูนย์ กิโลกรัมแล้วก็คูณกับความเร่ง A จุดนี้สำคัญนะ นะความเร่งคุณต้องรู้นะครับว่าเท่ากัน จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณพิจารณาสมการนี้ก็หาไม่ได้อีกเพราะว่าติดสองตัวแปรเพราะงั้นก็ให้เป็นสมการที่สอง จากนั้นก็จะเป็นไปตามที่ผมบอกครับคุณจะมีสองตัวแปรแล้วก็มีสองสมการเพราะงั้นคุณมีระบบสมการคุณก็ต้องแก้สมการร่วมกันนะครับก็คือเอาสองสมการนี้มาหาคำตอบ ร่วมกันวิธีการก็คือทางซ้ายมือมีบวก เอฟ ที ตัวนี้ทางซ้ายมือมีลบ เอฟ ที เพราะงั้นผมเอาสมการหนึ่งบวกกับสมการสองนะครับก็คือแบบนี้ เมื่อเอาสมการหนึ่งบวกกับสมการสองด้านซ้ายมือก็จะบวกด้านซ้ายมือนะครับด้านขวาบวกด้านขวาด้านซ้ายมือคืออะไรเขียนชัดๆแล้วกันมีบวก เอฟ ที นะครับแล้วก็บวกตรงนี้ก็จะมี ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็บวกตัวนี้ลบ เอฟ ที เขียนสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับด้านขวามือก็คือมี สิบสองจุดศูนย์ เอ แล้วก็บวกด้านขวามือตรงนี้ สิบจุดศูนย์ เอ นะครับจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือมีบวก เอฟ ที กับลบ เอฟ ที หายไปก็จะเหลือแค่ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เท่ากับทางฝั่งนี้ก็จะเห็นได้ว่าผมก็เขียนตรงนี้ต่อแล้วกัน มีความเร่ง A กับความเร่ง A เท่ากันนะ ดึงตัวร่วมออกก็จะเป็น สิบสองจุดศูนย์ บวกด้วย สิบจุดศูนย์ แล้วก็คูณกับความเร่ง A ตัวนี้ก็จะรวมกันได้ ยี่สิบสองจุดศูนย์ แล้วก็คูณกับความเร่ง A แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความเร่ง A ผมก็หาได้จากการเอา ยี่สิบสอง ย้ายไปหารนะครับ คุณก็เขียนให้ดูก็ได้ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบสองจุดศูนย์ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าบวก สองจุดสองเจ็ด เห็นไหมเรียบร้อยเราก็จะได้ค่าที่ ต้องการครับ แต่ว่ากว่าจะได้ความเร่ง A ตัวนี้คุณต้องแก้ระบบสมการ นี่คือสิ่งที่ต่างกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ต่างกันจากวิธีแรกที่เราเลือกมองทั้งระบบ เมื่อคุณได้ตัวความเร่งแล้วเนี่ย คุณจะสามารถหาแรงตึงตัวนี้ เอฟ ที เอฟ ที ตัวนี้ได้โดยการเอาความเร่งนะครับ แทนลงในนี้ หรือแทนลงในนี้ก็ได้ คุณก็เลือกเอาว่าจะแทนในไหน ซึ่งถ้าดูตามสมการนี้คุณแทนตรงเนี้ยทีเดียวก็ออกแล้ว ก็คือคุณแทน A ตัวนี้นะครับ ด้วย สอง จุดสองเจ็ด แล้วก็คำนวณคำนวณเลขตัวนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นี่ก็คือแรงตึงที่เราต้องการ หรือไม่ถ้าคุณแทนตรงนี้นะครับ แทนความเร่ง A ตัวนี้ด้วย สองจุดสองเจ็ด นะครับ แล้วคุณก็คำนวณตัวนี้นะ ได้เท่าไหร่ ย้ายไปลบด้านซ้ายมือ แล้วตัวนี้ลบอยู่ก็ย้ายมาทางขวามือมาเป็นบวกนะครับ ก็จะได้เป็น ห้าสิบ เนี่ย แล้วก็ลบด้วย สิบ คูณกับ สองจุดสองเจ็ด คุณก็จะได้ เอฟ ที ที่เราต้องการออกมาเท่ากันครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง นิวตัน นะครับ ผมทำแบบเร็วๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำไปแล้วครั้งหนึ่งในวิดีโอที่ผ่านมา อันนี้ต้องการแสดงให้คุณเห็นว่าเราทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปสรุปกันก่อน สำหรับกรณีนี้นะครับ คุณจะเห็นได้ว่าเราแยกวัตถุพิจารณาเลย นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณไม่ต้องมานั่งออมองเป็นระบบว่าจะเลือกวัตถุไหนบ้าง อันนี้คุณแยกไปเลย เห็นวัตถุก็แยกแยกไปนะครับ แต่ว่าปัญหาคือตัวแปรมันจะเกิดมากขึ้นครับ เพราะว่ามันจะมีแรงระหว่างวัตถุกระทำ มีตัวแปรมากขึ้น เพราะงั้นคุณก็จะได้สมการจำนวนมากขึ้น นะครับ จากการที่ต้องใช้สมการกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองกับแต่ละวัตถุ แล้วคุณก็จะเกิดระบบสมการ แล้วก็ต้องแก้ หาคำตอบของระบบสมการ แต่ก็หาคำตอบได้เหมือนกัน แล้วก็ในกรณีแบบนี้คุณก็ทำทีเดียวนะครับ คุณจะได้ทั้งความเร่ง แล้วได้ทั้งแรงตึงเชือก โดยการที่หาความเร่งก่อน แล้วก็เอาแทนลงในแรงตึงเชือกนะครับ ตามนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ลองดูว่าคุณอยากจะเลือกวิธีไหนทำแบบไหนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวในตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่าง สามจุดสิบสอง เนี่ย เราก็จะเป็นกรณีวัตถุผูกเชือกติดกันเหมือนกัน แต่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่คนละแนวครับ มาดูว่ามีอะไรแตกต่างไปจากตัวอย่างนี้นะครับ